ปล่อยให้ข้อยผู้เดียวคือบ่มาช่วย
เอาละครับนี่คืออาหาร
<laughs> มีเอิ้น
ที่ เราเพียงนะครับผม
แม่นไผสิช่วยเจ้า
นี่ก็คือหมูเสียมาจีนะครับ
โอ้ข้อยก็หนีไปกินข้าวบ้านก็นี่
สูตรผมเองสันดอกว่าในซอย
คันสิมาทิ้งให้เฮ็ดผู้เดียวครับ
อันนี้เฮ็ดหยังนี่ลุงเตรียมเฮ็ดหยังนี่
เครื่องผัด
บ่เอ้าจะเป็นพิธีกรรายการให้เนี่ย
เฮ็ดหยังแม่
อืม
ผัดกบ
ผัดกบ นี่บ่กบ
ว่าแต่หมูกบอยู่นี่
ยังบ่ทันได้ครัวอยู่บ่มีผู้มาช่วย
เออไปหาเบิ่งกบก่อนดอกเว้ยเจ้าก็เป็นมือสังหารตินอกจากเป็นนิติกรนั่น
ทุกอย่างโพด
อืม
ป๊าดพอดีเลยวะ
อืมเจ้าก็เป็นมือสังหารอันนี้เราก็เฮ็ดกับนี่
ยังยังจักโลอยู่
อืม
ประมาณ ร้อยกว่าตัว บ่แม่นพันกว่าตัว
โอ้โหบ่ขาย
ประมาณพันโล
จับแก้มเราอย่างเดียว
อืม
ยังร้อยโล
เครื่องเครื่องเครื่องมีหยังแหน่นี่ลุงใส่หยังลงไปแหน่นี่
ว่าพ่อใหญ่เสียไปไส ไม่ได้เสียอยู่นี่ด้วย
อืมเราเฮ็ดกับอาหารสู่กินนี่
ยังนะพ่อใหญ่ ฮะ
เครื่องเครื่อง
นายแม่นายแม่น่ะ
หมู
หมู
ซื้อมาย่างเอ
หมู พ่อใหญ่สิเฮ็ดหยังนี่
อย่างหมู
ผัดกบก็ยังว่า
ใส่กบด้วย
นี่เด้กบเรานี่
นี่บ่อยู่หน้าซ้ำนี่บ่พ่อใหญ่
นั่นแหล้วอ่ะจบคลิปแค่นี้ละ